สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด ความรู้เบื้องต้นและข้อควรรู้เกี่ยวกับดนตรีสากล นะครับสำหรับเรื่องนี้เราก็จะเข้าสู่ดนตรีสากลกันแล้วนะครับ เริ่มต้นครับในประวัติศาสตร์ดนตรีสากลนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นตามยุคต่างๆนะครับ ซึ่ง เรื่องราวของมนุษย์เนี่ยได้รับการบันทึกเอาไว้ก็คือ ความจริงช่วง ของมนุษย์นั้นมีหลายยุคหลายสมัย แต่เรานับเริ่มต้นของกรีกเพราะว่ากรีกนั้นเริ่มมีการบันทึกเป็นตัวอักษรขึ้นมานะครับ ชนชาติกรีกเป็น ประเทศที่เริ่มการสร้างเครื่องดนตรีขึ้นมา การร้องรำทำเพลงในยุคโบราณมีวัตถุประสงค์ อยู่ไม่กี่อย่างนะก็คือ หนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องสรรเสริญบูชาเทพเจ้า เพื่อ บวงสรวงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในในความเชื่อในอดีตเนี่ยดนตรีไม่ได้เป็นเครื่องที่ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับแต่เป็นมีความเชื่อดังตามหลักศาสนานะครับ ดนตรีกับศาสนาเกี่ยวเนื่องอะไรบ้าง ดนตรีในยุคแรกๆถูก นำมาใช้กับจินตนาการทางศาสนาโดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้นะครับคือ หนึ่ง สร้างศรัทธานะครับในศาสนาขึ้นมานะครับบทเพลงต่างๆพิธีกรรมต่างๆล้วนแล้วแต่ ใช้เพลงเข้ามาประกอบเพื่อเพื่อเพิ่มความศรัทธาสำหรับผู้ในผู้ที่นับถือใน ลัทธินั้นๆนะครับสองเป็นกิจกรรมการแสดง ความสามัคคีของศาสนิกชนนะครับเมื่อมีพิธีกรรมทุกคนก็ต้องมาร่วม งานนะครับ สาม ประกอบการสวดสรรเสริญพระเจ้านะครับ ก็คือทางทาง ยุโรปเนี่ยเขานับถือ พระเจ้านะครับไม่เหมือนทาง ประเทศเราที่นับถือพุทธเจ้านะครับ ก็จะเพื่อการสรรเสริญ ความเชื่อของเขานะครับ ต่อมา การแบ่งยุคดนตรีสากลนะครับซึ่งดนตรีในสากลหลังจากที่จะเป็นกรีกโรมันมาก็จะไปเป็นยุคปัจจุบันแล้วนะครับก็คือ จะแบ่งออกมาเป็น เป็นเจ็ดยุคดังนี้นะครับก็คือยุคกลางนะครับก็คือหลังจากที่เป็นยุคมืดนะครับ กรีกโรมันแล้วก็จะเป็นยุคมืดช่วงหนึ่งที่เป็นแต่ว่าเราไม่นับเพราะช่วงเวลาค่อนข้างที่จะไม่ได้บันทึกเอาไว้แต่ยุคกลางนั้นเริ่มบันทึกเอาไว้นะครับเดี๋ยวอธิบายว่ายุคกลางคืออะไรอ่ามียุคกลางยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ยุคบาโรกยุคคลาสสิกยุคโรแมนติก ยุคอิมเพรสชันนิสต์และ ยุคศตวรรษที่ยี่สิบจนมาถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ โดย แต่ละยุคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและเอกลักษณ์ของของการแสดงหรือเอ่อเนื้อหาของดนตรีนะครับนี่คือเป็นที่มาของคำว่าคลาสสิกโรแมนติกอ่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรู้กันว่าคลาสสิกกับโรแมนติกคืออะไร อ่าบางคนแยกไม่ออกนะครับคำว่าโรแมนติกเกิดมาในยุคนี้เนี่ยแหละครับเกิดมาในในช่วงนี้แหละครับ วิวัฒนาการของดนตรีสากล โดยแบ่งนะครับสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผล มีอะไรบ้าง นั่นก็คือ หนึ่ง ศาสนาความเชื่อ เทคโนโลยี การปกครอง การเข้ามาว่าของดนตรีของเอเชียเข้ามา มันมีการโยกย้ายของผู้คนนั้นเอเชียจากยุโรปก็เกิดการผสมผสานกันเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็การอพยพของผู้คนไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งภาวะสงครามก็ตามทำให้วัฒนธรรมต่างๆมีการ รวมประสานกันทำให้เกิดเป็นแนวคิดและ สไตล์ดนตรีต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดเป็นการแบ่งยุคออกมานะครับ โดยเริ่มต้นครับยุคกลาง ยุคกลางเป็นยุคที่เริ่มบันทึกเอาไว้ว่า มนุษย์ของเราเนี่ยเริ่มใช้ดนตรีจากที่เป็นว่าความเชื่อและเป็นเป็นลัทธิเริ่มเอามาฟังเพื่อ สุนทรียะเพื่อความบันเทิงแล้ว นะครับ เราเรียกหรือเรียกอีกยุคหนึ่งว่า Medieval นะ Medieval นะครับเป็นยุคที่อยู่ในคู่กับศาสนาก็เริ่มเริ่มเคียงคู่มากับความเชื่อของศาสนาและเริ่มมีการคิดดนตรีที่เป็นมีความบันเทิงเข้ามา การร้องทำนองเป็นทำนองเดียวหรือบทสวด บางคนเรียกว่าเพลงแมสนะครับเป็นเป็นร้องทำนองเดียวคนหนึ่งคนหรือร้องพร้อมกันหลายๆคนแต่ร้องในจังหวะที่พร้อมกันอย่างตัวอย่างเช่นเหมือนเราร้องเพลงชาติเราเรียกว่าร้องทำนองเดียว นะครับต่อมารับมรดกดนตรีมาจากชาวกรีกก็คือรับแนวคิดความเชื่อ นะครับของ วัฒนธรรมชาวกรีกนะครับมาดัดแปลงในยุคนี้ ต่อมาเริ่ม พัฒนาเป็นร้องสองทำนองก็คือเริ่มมีเป็นผู้ชายผู้หญิง ร้องพร้อมกันแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันเราเรียกว่าสองทำนอง ต่อมา คีตกวีที่ชื่อเสียงเขาว่าคนคีตกวีชื่อคนนะนักเรียนคีตกวีคือชื่อของคนในยุคนั้นคนที่มีชื่อเสียงนั่นคือพระสันตะปาปาเกโกรีอ่าพระสันตะปาหมายถึงอะไรก็คือเปรียบเหมือน เอ่อ องค์ประมุขของทางศาสนานะครับ ก็จะมีตำแหน่งเรียกว่าพระสันตะปาปาซึ่งในยุคกลางผู้ที่มี ชื่อเสียงเกี่ยวกับการบันทึกเกี่ยวกับดนตรีไว้ก็คือพระสันตะปาปาเกโกรีนะครับ ต่อมาครับยุคบาโรก ยุคบาโรกมีการพัฒนาจากยุคกลางขึ้นมาก็คือแต่ก่อนมีทำนองเดียวแล้วก็เป็นสองทำนอง ดัดแปลงมาจากความเชื่อทางศาสนาเริ่มมาเป็นความบันเทิงต่อมาครับยุคบาโรกคืออะไร ยุคแห่งการวางรากฐานการบันทึกโน้ต ได้แก่บรรทัดห้าเส้นการใช้กุญแจซอนกุญแจฟา อ่า เริ่มมีการ เอ่อบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเพลงนี้ต้องร้องยังไงตามตัวโน้ตแบ่งจังหวะชัดเจนออกมาในอดีตจะเป็นการถ่ายทอดเพื่อคนสู่คนเท่านั้นแต่คราวนี้จะเป็นการทำโน้ตออกมาอย่างชัดเจนเป็นการวางรากฐานเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีสากล เกิดอะไร เกิดเป็น วิวัฒนาการที่ชัดเจนเลยก็คือว่า เพลงที่ถูกบันทึกเอาไว้สามารถนำไปถ่ายทอดให้กับหลาย ๆ ที่ โดยที่แต่ละที่โน้ตและการร้องนั้นจะเหมือนกัน แต่ในอดีตในยุคยุคกลางนี่ก็คือการการถ่ายทอดแบบ จากอาจารย์สู่นักเรียนเลยไม่มีการบันทึกเอาไว้และเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แต่ละที่เพลงชื่อเพลงเดียวกันแต่การร้องอาจจะต่างกันไป ถ้าเอาง่ายๆก็คือเหมือนลักษณะของการบทสวดของ ชาวพุทธของเราเนี่ยแต่ละวัดก็จะ เอกลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเนื้อหาแค่แค่ในบทสวดจะเหมือนกัน ต่อมานะครับ การบรรเลงเดี่ยวและการบรรเลงรวมวง เริ่มมีการจัดรูปแบบวงขึ้นมา อ่าเริ่มมีการจัดรูปแบบวงอ่าสองคนสามคนหรือหรือบรรเลงโซโล่ นะก็เริ่มบันทึกเอาไว้คีตกวีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ก็คือโยฮันบาคนะครับ คนที่สอง จอห์นเฟเดริก ไฮเดนนะหรือเราเรียกว่าไฮเดนคนนี้จะถือว่าเป็นเป็นคนที่เริ่มบันทึกเอาไว้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็จะมีการพัฒนาแต่ละยุคต่อไปแต่ สองคนนี้จะดังมากในใน ในการบันทึกเริ่มแรกๆนะครับ เกี่ยวกับดนตรีสากล นะครับ ต่อมานะครับก็คือ เป็นยุคโรแมนติก แต่ก่อนยุคโรแมนติกนั้นก็จะมียุคคลาสสิก ยุคคลาสสิกเนี่ยมันจะต่อจากยุคบาโรกนะนักเรียน แต่ลักษณะก็คือมีการแนวเพลงของยุค คลาสสิกก็คือ อิงทฤษฎีของ ของยุคบาโรกมามากว่าโน้ตต้องเล่นเต็มเสียง เล่นฉะฉานชัดเจนเสียงดังก็ดังเสียงเบาก็เบา เป็นแนวโครงสร้างพื้นฐานของดนตรี อ่า ที่ ที่ที่เป็นแบบแผนอย่างชัดเจน แต่มันมีข้อเสียก็คือมันมีความแข็งกระด้าง โน้ตทุกอย่างเล่นเป๊ะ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 ทำให้การรับฟังมันไม่สุนทรียะสักเท่าไหร่ คราวนี้ เอ่อพอพัฒนาต่อมาในยุคต่อมาเราเรียกว่ายุคโรแมนติก ยุคโรแมนติกนั้นแตกต่างจากยุคคลาสสิกก็คือ คำว่าโรแมนติกคือความอ่อนช้อยของดนตรี โน้ต มีการเล่น ลักษณะของการบรรเลงมีการเอื้อนเสียง โยกเสียงใช้อารมณ์ในการบรรเลงสามารถผู้บรรเลงสามารถ บรรเลงได้เยอะมากขึ้น เล่นอารมณ์เข้าไปยืดเสียงได้เองได้นะครับทำให้เกิดเป็นยุคใหม่ขึ้นมาทำให้ดนตรีมีความสละสลวยมากกว่ายุค คลาสสิกพอสมควรนะครับ โดยในยุคนี้เนี่ยเขาเขาไม่แค่กฎระเบียบซะทีเดียวว่าโน้ตต้องเล่นสี่จังหวะห้าจังหวะหรือหรือลากเสียงแค่ไหนแต่เขาใช้ อารมณ์ในการบรรเลง เขาใช้ความรู้สึกว่าจะยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนเอาอยู่ที่ว่ามันสอดคล้องกันแค่ไหน โดย โดยอาศัย นั่นคือความชื่นชอบของผู้ประพันธ์ นะครับ มีการพัฒนาวงซิมโฟนิกออเคสตรา ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจาก โดยโดยลำดับก็จะเป็น สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ไปถึง เก้าสิบ ก็แล้วแต่พื้นที่ขนาดของวงโอเปร่าของโรงโอเปร่านั้นสามารถจุคนได้แค่ไหน ก็จะเอาวงสามารถบรรเลงได้แค่ไหนนะครับ โดยคีตกวีที่มีชื่อเสียงในยุคโรแมนติกนี้มีเยอะแยะมากนะครับ โดย ดังมากๆนะครับ ก็จะมีนะครับเรียงตามชื่อเลย จินซีเบกิอุส ฟอยลิช เฟริก เมดโซ นะครับเฟเดริกโชแปงคนนี้ก็ดัง โรเบิร์ตชูมาน ริชาร์ด การ์ดเนอร์ โยฮันเนส ปีเตอร์ นะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาก แต่ว่าก็จะมีเราเรียกว่าโชแปงนะครับ โชแปงนี่ก็จะเป็นผู้ที่หลายๆบทเพลงที่อาจจะเราอาจจะเคยคุ้นหูก็ได้นะครับ มาครับ อ่าจากโรแมนติกแหละ เรามาเป็น Impressionist เดี๋ยวมารู้ว่า Impressionist คืออะไร จากคลาสสิกบาโรกนี่เป็นพื้นฐานเนาะ คลาสสิกก็จะเป็นแบบแข็งกระด้างตามทฤษฎี โรแมนติกก็คือใช้อารมณ์ในการของผู้บรรเลงเลย ต่อมา Impressionist เป็นยุคแห่งการค้นคว้าทฤษฎีดนตรีใหม่ๆ อ่า โดย ผู้ที่มีชื่อเสียงใน ก็พูดง่ายๆว่าพยายามหาอะไรที่แปลกใหม่ เพิ่มเข้ามาหลังจากที่ ตามแข็งกระด้างเหมือนคลาสสิก หรืออ่อนช้อยเหมือนโรแมนติก คราวนี้ยุคนี้จะเอามาสลับ ผสมปนเป คือไม่มีกฎแล้วในยุคนี้นะครับ โดยคนที่มีคีตกวีคนที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นก็คือ มอริส ราเวลนะครับ หรือเฟเดริก เดริอุสนะครับนี่ก็จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงผู้คิดค้นประพันธ์ขึ้นมา ต่อมาในยุค Impressionist เนี่ยช่วงเวลามันอาจจะไม่ ไม่ยาวนานมาก แต่คราวนี้มาเป็นยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ อ่าก็จะเป็นยุคที่ความรู้ดนตรีได้รับการจัดระเบียบอ่ามีการทำจัดระเบียบ มีต้องเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนว่า การที่จะเล่นดนตรีหรือเรียนดนตรีจะต้องเรียนความรู้ใดๆก่อน เรียงลำดับความคิดมา เกิดในยุคนี้ ดนตรีมีความหลากหลายจนจนได้องค์ความรู้ใหม่ก็คือได้หลากหลายแนวเพลงมากขึ้น นะครับ เสียงดนตรีบางอย่างเกิดจากระบบคอมพิวเตอร์ก็คือไม่ต้องเอ่อใช้ผู้บรรเลงจริงๆก็ได้ทำทำลักษณะของการ เอ่อ ทำลักษณะของการ คอมพิวเตอร์เขียนขึ้นมา แต่มีอยู่อย่างเดียวที่ตอนนี้คอมพิวเตอร์ยังทำไม่ได้ก็คือเสียงร้องนะครับ เสียงร้องของมนุษย์เนี่ยยังต้องอัดจากเสียงจริงๆของคนอยู่ แต่เครื่องดนตรีในยุคปัจจุบันนะฮะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ทำให้เกิด ได้แล้วทุกชิ้น นะครับ ส่วน ทำได้แต่ว่าความเพราะมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อมานะครับ อิทธิพลของดนตรีสากลที่เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยนั้นเข้ามาในช่วงไหน คือเข้ามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ คือสมเด็จพระนารายณ์ได้มีการนำแตรทองเหลืองจากยุโรปเข้ามาพร้อมกับชนชาติวิลันดา นะครับ โดยท่านเอามาทำ ในเรื่องเกี่ยวกับกองทัพก็คือเป็นสิ่งที่ เป่าเพื่อส่งสัญญาณ บ่งบอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรหรือช่วงเวลาอะไร นะครับ คือเริ่มมีมาตั้งแต่พระนารายณ์แล้วนะครับนักเรียน ต่อมานะครับ แตรฝรั่งหลวงคืออะไร คือ เริ่มจากจาคอบไฟรนะครับ เป็นนักดนตรีฝรั่งที่มาสอนการเป่าแตรแก่ ทหาร กองแตรในวังหน้านะครับ โดย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสนับสนุนตั้งกองดุริยางค์ทหารขึ้น นะครับจำชื่อของท่านไว้ให้ดี และนะครับ และคนคนนี้ก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระยานครสวรรค์วรพินิต นะครับ คือผู้ที่ริเริ่ม นำและก็เป็นคนที่ เขียนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงโยธวาทิต นะครับ แล้วก็ทำให้เอ่อเป็นแตรวงนั้นได้เฟื่องฟูนะครับในไทยขึ้นมา ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ความหมายก็คือแตรพวกนี้จะใช้ตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่ก็คือเราเรียกว่าแตรนอนจะเป่าตอนเช้ากับตอนเย็น นะครับ เพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตอนนี้ทำอะไรถึงเวลาไหนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับ โดยนะครับ ดนตรีสากลในไทยนะครับ เราเรียกว่าวงสังคีตสัมพันธ์นะครับ เป็นวงแรกๆที่บันทึกเอาไว้ โดยปรับระดับเสียงเครื่องดนตรีไทยให้ใกล้เคียงกับดนตรีสากล คือพูดง่ายๆก็คือวงนี้เริ่มเริ่มเอา เอาดนตรีไทยมาใส่สูตรอ่านะครับ ก็คือปรับระดับเสียงให้สามารถเอาเครื่องสากลเนี่ยเข้ามาบรรเลงได้ นำทำนองเพลงไทยเดิมมาเรียบเรียงให้เหมาะสม คือ โดยใช้เครื่องดนตรีสากลแต่ เอ่อเป็นเนื้อของดนตรีไทย เราเรียกว่าเขาว่าเขาง่ายๆก็คือคนไทยใส่สูตรนั่นแหละครับทำให้สามารถได้ฟังบทเพลงไทยแต่บรรเลงจากเครื่องดนตรีสากล นะครับ เกิดมาในช่วง ยุคของ รัชกาลที่หกถึงเจ็ดเนี่ยช่วงนี้นะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับดนตรีสากลเยอะมาก นะครับ แต่ความจริง ดนตรีสากลเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ในช่วงของอยุธยาแล้วนะครับนักเรียน โดย เพลงไทยสากลนะครับเราจะได้ยินเขาว่าเพลงไทยสากลมันคืออะไรคือขับร้องโดยใช้ภาษาไทยใช้ทำนองเพลงไทยเดิม ลดทอนการเอื้อนและ บรรจุคำร้องเพิ่มขึ้นอ่า คำว่าเพลงไทยสากลก็คือการเอาดนตรีของสากลแต่เนื้อ เป็นเนื้อไทย คำร้องไทย ลดการเอื้อนบรรจุคำที่ฟังง่ายมากขึ้นโดยเริ่มอย่างชัดเจนก็คือในพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีการแบ่งเพลงสาไทยสากลออกเป็นสองประเภทก็คือเพลงไทยลูกกรุงและก็เพลงไทยลูกทุ่งความความแตกต่างระหว่างลูกกรุงกับลูกทุ่งอยู่ที่เนื้อร้องครับก็คือถ้าเป็นลูกกรุงเอ่อลูกกรุงเนี่ยจะเป็นคำที่สละสลวยอ่าสละสลวยส่วนลูกทุ่งเนี่ยเนื้อหาของเพลงหรือข้อความของเพลงจะเป็นเอ่อบทความเกี่ยวกับวิถีชีวิต อืมมันใกล้เคียงกันมากครับแต่ว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยจะอยู่ที่ว่าถ้าเป็นลูกกรุงก็คือสละสลวยใช้คำสวยงามแต่ถ้าเป็นลูกทุ่งจะเป็นคำพื้นๆเอ่อวิถีชีวิตคำง่ายๆนะครับ แตรวงเริ่มพัฒนาเข้ามายังไงคราวนี้คำว่าแตรวงก็มันใกล้เคียงกับวงดุริยางค์เลยแหละครับแต่แตรวงในสมัยปัจจุบันเนี่ยได้เข้ามา ในเกี่ยวกับ อะไรบ้างก็คือแตรวงเนี่ยพัฒนามาจากวงดุริยางค์วงดุริยางค์เนี่ยหรือวงโยธวาทิตเนี่ยเวลาบรรเลงก็จะต้องมีพิธีการท่าเดินสวยงามแต่แตรวงเนี่ยคือการ เดินยังไงก็ได้สนุกสนานเฮฮาการเอาเพลงไทยเดิมแต่แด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 ่อะไรแบบเนี้ยก็คือเอามาบรรเลงในในรูปแบบของเพลงไทยแต่เอาเครื่องสากลมาบรรเลงนะครับซึ่งนิยมมากในในโซนภาคกลางนะครับจะนิยมใช้ในงานบวชงานแต่งและงานกฐินเป็นการแห่นำหน้าวง โดยทั่วๆไปนะครับเราก็เรียกว่าแตรวงคือความใกล้เคียงระหว่างวงโยธวาทิตกับแตรวงนั้นอยู่ที่การเดินแล้วก็เนื้อหาของเพลงนะครับถ้าเป็นวงโยธวาทิตจะมีการเดินแบบสวยงามบทเพลงค่อนข้างจะเป็น ฉะฉานชัดเจนเพลงมาร์ช เร้าใจแต่ถ้าเป็นแตรวงก็คือสนุกสนานเฮฮาการเดินถือว่าไปพร้อมกับพร้อมเพรียงกับการเดินเลยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แบบนี้ เอ่อเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ เอ่อดนตรีอาเซียนนะครับเกร็ดความรู้ดนตรีอาเซียนนั่นคือประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนี่ก็คือเป็นประเทศที่เราก็บ้านพี่เมืองน้องของเราเรายังได้รับแนวคิดของเครื่องดนตรีบางอย่างเข้ามาด้วยก็คืออังกะลุง นะครับเราเอาอังกะลุงของเขามาดัดแปลงจากห้าเสียงมาเป็นเจ็ดเสียงนะครับโดยในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเราก็มีวงเราเรียกวงถ้าเป็นชาติไทยเราก็จะว่าวงวงปี่พาทย์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นวงในอินโดนีเซียเราเรียกว่าวงกาเมลันอ่าวงกาเมลันก็ใกล้เคียงเหมือนกับวงปี่พาทย์เราก็มีเครื่องแล้วก็จัดรูปแบบวงตามภาพที่เห็นนะครับ โดย ก็จะมีความสนุกสนานเนาะ นี่แหละครับก็คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับดนตรีอาเซียน หวังว่าบทนี้ก็จบไปขอให้นักเรียนอย่าลืม หลังจากที่ฟังบทความของครูแล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบด้วยนะครับในกลุ่มครูจะแปะลิงก์เอาไว้ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าครับ ขอบคุณครับ